นี่วันนี้เรามาเที่ยวที่ โฮมสเตย์สวนตะชิดที่คีรีวงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ที่นี่อากาศดีแล้วก็หลังจากฝนตกตอนนี้อากาศกำลังเย็นสบาย วันนี้ที่สวนตะชิดเขาทำ ผัดหมี่แต่หมี่แบบคีรีวงศ์นะครับ เป็นหมี่แบบผัดแห้งๆ คล้ายผัดหมี่โคราชครับ
ถ้าร้อนมานี่เด้อ
แล้วก็ ใส่กุ้งสดด้วย
ครับผมพันลม
เนี่ยสีสันหน้าตาน่ากินนะครับก็ผมกินแล้วส่วนใหญ่ก็จะออกหวานๆนิดๆแล้วก็ เค็มนิดๆนึงแต่ว่าเวลากินแล้วมันจะกลมกล่อมดี เนี่ยยิ่งใส่ห่อใบตองยิ่งสีสันน่ากิน เมื่อกี้เราไปดูที่กระทะแต่พอดีถ่ายไม่ทันแต่ว่าได้กลับมาเป็นหนึ่งห่อเพราะว่าคนรอชิมเยอะมาก หน้าตาเราดูว่าอร่อยแค่ไหนเราลองดูเราจะเล่าให้ฟังอีกทีว่าอร่อยไหม นี่